สวัสดีกันอีกรอบนะครับ เจอช่างหนวดอีกแล้ว ไปซื้ออะไรกลับมาแล้วจ้ะ เรามาดูอะไรกันเราจะไปสอนวิธีประกอบนะครับ ชุดสายพานนะครับ ก็ คล้ายๆกันแทบทุกรุ่น ต่างกันที่รูปร่างกับขนาดของน็อตนะครับไปชมกัน จัดมาใหม่หมดเลยนะครับ ล้อขับสายพานตัวนอกนะครับ อันนี้ล้อใส่ล้อขับสายพานตัวในประกอบเม็ดเรียบร้อยนะครับ หลังเต่า ประกาศเรื่องกันดังนะครับ ตัวนี้ สับช่างสับช่างนะครับ ประกอบแล้วก็จะเป็นชุดแบบนี้ นะครับ จัดใหม่ไปหมดเลย ใส่กันเลยครับผม ง่ายๆ มีอะไรยากหรอกครับ นี่ยัดเข้าไป ได้แล้วครึ่งทาง อันนี้คือชุดหน้านะครับ อันนี้คือสายพานนะครับผม สายพานเส้นใหม่นะครับ ชุดขับหลัง เปลี่ยนใหม่เช่นกัน ถ้วยตัวนอก ซื้อแบบเป็นชุด อ่า เป็นเซตประกอบมาเรียบร้อยนะครับ ตามงบลูกค้า เพราะของแท้ก็จัด เฉพาะชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นของแท้ทั้งหมดเลย มีครึ่งหมื่นครับ สี่พันกว่าบาทนะครับ เฉพาะตัวนี้นะครับ จะแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณเกือบ สองพัน น่าจะ พันเจ็ดร้อย หรือ พันแปดร้อย นะครับ เฉพาะชุดผ้านะครับ ไม่รวมตัวบีบนอกบีบในตัวสายพานอะไรลูกปืนต่างๆ โอ้เยอะแยะมากมายครับ รายละเอียดเยอะครับ ซ่อมรถ ตัวนี้ก็ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับผม วิธีใส่ก็จะใส่ชุดหลังก่อนนะครับ ปกติ ใส่ตัวนี้นะครับ ถ้วย ปกติสายพานจะหมุนนะครับ เวลารถมันทำงานจะหมุนฟรีอย่างนี้นะครับ แล้วผ้าตัวเนี้ยจะกาง ผ้าตัวนี้จะกางออกนะครับ มารัดกับตัวนี้ถ้วยขับล้อหลัง ตัวนี้จะเป็นเฟือง มาพ่วงกับแกนตัวนี้จะมีเฟืองนะครับ สังเกต นะครับเพราะฉะนั้นจะหมุน จริงๆตัวนี้ยังไม่หมุนนะครับเนี่ยครับ มันจะฟรี ฟรีกลางกลางถ้วย อันนี้หมุนเพราะว่ามันหมุนตามล้อ นะครับ ตัวนี้กลางออก มารัดกับถ้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กับตัวล้อนะครับ เป็นแกนสัมพันธ์กันก็จะทำให้ล้อหมุน ถ้าปกติตัวนี้ตัวเดียว ขาตั้งกล้องเสียครับ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อ เห็นไหมครับ มันจะฟรี พอสายพานดึงมันหมุนครับแล้วผ้าตัวนี้จะกางออกมารัด มารัดกับตัวนี้ ระบบจริงๆคล้ายๆเครื่องตัดหญ้าครับ ครับ ก็จะทำให้ตัวนี้ทำให้ล้อหมุนทำให้ขับเคลื่อนไป แค่นั้นเองระบบขับเคลื่อน ช่างหนวด ไม่มี ขาตั้งกล้องครับ ขาหักที่ถ่ายลง โพสต์ไป เดี๋ยวช่างหนวดขออนุญาตรวบรัด ประกอบเป็นรูปร่างเลยแล้วครับ เดี๋ยวจะติดแล้วท่านให้ดูการทำงานครับผม เดี๋ยวไปใส่สายพานก่อนครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยน็อตล็อก ยึดสองตัว นะครับ หน้าหลัง ท้ายนะครับ จะมีลูกยางนิดนึง นี่มีลูกยางตรงนี้นะครับ กันดังได้นะครับ ตัวนี้จะไปค้ำกับ ลูกปืนนะครับ ฝาครอบแข้งตัวนี้นะครับ ทำให้กระชับไม่มีช่วงห่างช่วงฟรีนะครับ ลูกยางตัวนี้ จะช่วยได้เยอะเลย ถ้าไม่มีจะมีผลไหมจะมีหอนหอนนิดนึงครับ มันจะเหมือนเหล็กกับเหล็กสีกันวืดประมาณนี้นะครับ จ้ะติดเครื่องกันเลย เปิดสวิตช์กุญแจ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย <coughs> นะครับ เวลารถทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ สายพานก็จะเดิน ทำไมล้อยังไม่หมุนเหรอครับ ต้องบิดคันเร่งนะครับ แล้วผ้าจะกางออกนะครับ อย่างที่ช่างหนวดบอกอธิบายนะจะบิดคันเร่งให้ดู เผื่อบางคนอยากรู้การทำงาน แต่ติดเครื่องเล่นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ช่างบางทีมันดูน่ากลัว นี่นะครับคอยดูนะครับ มันจะหมุน เห็นไหมครับ พอผ้ากลางมารัดกับถ้วยตัวนี้ ล้อก็จะหมุน นะครับ การทำงาน มีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรยากมาก เป่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ดับเครื่องก่อน แค่นี้เองนะครับ ที่เหลือก็ ก็ฝาแข้ง เหมือนตอนเราถอดนะครับ น็อตเยอะไหมน็อตประมาณหนึ่งกำมือนะครับ เสร็จแล้วครับวิธีประกอบ ช้าแต่ตอนไปซื้ออะไรนี่แหละ บางทีมันไปร้านเดียวก็ไม่ได้ครบนะครับ โอ้ยจะเห่าทำไมเนี้ย มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับขี้เกียจหยุดคลิป เสร็จแล้วครับ วิธี รื้อและประกอบนะครับผมรื้อและประกอบเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้จะตัดชิปเลยแล้วไปประกอบ น่าจะประกอบได้ถ้าคนรื้อได้นะครับ เครื่องมือครบก็ทำเองได้นะครับ มันจะยากไอ้ตรงถอดน็อตนั่นแหละ ถ้ามีบล็อกไฟฟ้าจะใช้ได้ครับ ผมมีบล็อกลมใช้งานดีกว่านะครับ จบแล้ว คลิปเปลี่ยนอะไหล่นะครับรถสายพาน ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านที่ชอบนะครับก็ดูไว้ เป็นความรู้ก็ได้ครับทำไม่เป็นก็มีความรู้ จะได้ไม่ต้องไปโดนเขาหลอกเอ้ยเปลี่ยนอันนู้นอันนี้อันนั่นนะครับ ความรู้เรื่องรถนะครับ ใครเป็นเพื่อนเป็นผู้ติดตามช่างหนวดทักทายมาถามได้นะครับ อาการรถ จะเกิดท่านกลัว ช่างแถวบ้านจะหลอกท่านนะครับ ผมแนะนำได้ครับ แนะนำได้ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ